สวัสดีค่ะแม่ลินมาแชร์วิธีทำกระทงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะสำหรับชั้นแรกเราจะทำเป็นกลีบลักษณะนี้ค่ะ วิธีพับนะคะ ให้เราตัดใบตอง ความกว้าง 6 เซน ความยาว 18 เซนค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับเฉียงนะคะ แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียงแล้วก็พับตรงค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเย็บค่ะ ก็ตัดด้านล่างออกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับฐานกระทงแม่ลินใช้กระทงความกว้างประมาณ 15 เซนค่ะ แล้วก็ความสูง 5 เซนนะคะ เราจะติดด้านข้างค่ะ เราจะติดแบบนี้นะคะ ให้มุมของใบตองนะคะ อยู่ตรงขอบของกระทงพอดีค่ะ อันต่อไปนะคะ ให้เราเอามุมของใบตองอันที่2นะคะ อยู่ตรงรอยกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ฐานด้านล่างให้เท่ากัน แบบนี้ค่ะ ให้ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ ชั้นที่1ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปชั้นที่2เราจะติดกลีบลักษณะนี้ค่ะ วิธีพับนะคะ เราจะใช้ใบตอง3ขนาดค่ะ อันเล็กนะคะ เป็นใบตองกว้าง6เซนยาว13เซนค่ะ อันกลางเป็นใบตองกว้าง6เซนยาว18เซน และอันใหญ่เป็นใบตองกว้าง7เซนยาว18เซนค่ะ วิธีพับนะคะ เริ่มจากอันแรกก่อน ให้พับลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรากดด้านนี้เข้าไปแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็กดมาเหมือนกันเลยค่ะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วให้เราพับด้านหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลีบด้านหลังทบเข้ามาค่ะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปอันกลางนะคะ6 คูณ 18 เซนค่ะ ให้เราหงายด้านนี้ขึ้นมานะคะ พับเฉียง เสร็จแล้วพับตรงลงมาค่ะ พับเฉียง เสร็จแล้วก็พับตรงลงมา ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เราเอาอันเล็กซ้อนเข้าไปข้างในค่ะ แบบนี้ แล้วก็พับจีบด้านข้างเข้าค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเย็บ ตัดด้านล่างออกค่ะ ต่อไปเราจะใช้อันใหญ่นะคะ พับเฉียง พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียง แล้วก็พับตรงลงมา ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เอาอันนี้ซ้อนเข้าไปในนี้ค่ะ เป็น3ชั้นนะคะ พับด้านข้างเข้ามาค่ะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วตัดด้านล่างออก ได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ดอกพุดลงไปค่ะ อันนี้เป็นพุดปลอมนะคะ เสียบเข้าไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปวิธีติดนะคะ เราก็จะติดลงไปแบบนี้ค่ะ เวลาติดเราจะให้กลีบชั้นที่2นะคะ เลยกลีบชั้นแรกขึ้นมาหน่อยค่ะ เราจะติดแบบนี้วนไปจนรอบเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ชั้นที่2ติดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดชั้นที่3นะคะ ชั้นที่3เราจะติดกลีบแบบนี้นะคะ ให้ตัดใบตองความกว้าง6เซนค่ะ ความยาว13เซนค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่งลงมาแบบนี้นะคะ พับด้านข้างเข้ามาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ก็พับเหมือนกันนะคะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับด้านหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลีบด้านล่างตามมาค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเย็บค่ะ วิธีติดนะคะ เราจะติดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้รอบแล้วกลับมาดูกันอีกทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะปักธูปลงไปนะคะ เทียนให้เรามัดกับไม้แหลมนะคะ เราปักลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะตกแต่งด้วยดอกไม้ค่ะ เป็นดอกมัมสีขาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ